แล้วก็จะรวนประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่ พริกกับกระเทียมลงไปค่ะ พริกแห้งนะคะ โขลกรวมกับกระเทียมค่ะ จากนั้นเราก็จะผัดให้เข้ากันนะคะ
ฝักยาวกับ แครอท ลืมไปว่า นั่นแครอท
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำสามชั้นผัดพริกแห้งโหระพากรอบกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ด้านนี้ก็เป็นโหระพากรอบนะคะ เราก็จะทอดทิ้งไว้ค่ะ ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ เพื่อที่จะเป็นโรยหน้าหมูสามชั้นของเราค่ะ และนี่ก็คือพริกขี้หนูแห้งนะคะ กับกระเทียมค่ะ เราก็จะโขลกรวมกันหยาบๆแบบนี้นะคะ นี่คือหมูสามชั้นที่เราล้างแล้วก็หั่นเตรียมไว้นะคะ วันนี้เราใช้ทั้งหมดสิบโลค่ะ ทางนี้ก็มีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลงมือผัดกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำมันไปค่ะ รอให้กระทะร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะรวนหมูก่อนค่ะ กระทะร้อนแล้วก็จะใส่หมูลงไปค่ะ อันนี้เราจะทำกระทะใหญ่เลยนะคะ เราก็จะรวนหมูไปเรื่อยๆค่ะ ให้น้ำมันมันออกมาค่ะ แล้วเราก็จะช้อนน้ำมันส่วนหนึ่งออกไปนะคะ ตอนนี้น้ำมันจากหมูก็เริ่มออกมาแล้วนะคะ เราก็จะรวนไปเรื่อยๆค่ะ ให้หมูรัดตัวเลยนะคะ ให้น้ำมันออกให้มากที่สุดเลยค่ะ แล้วเราก็จะช้อนน้ำมันออกนะคะ เราก็จะตักช้อนน้ำมันออกนะคะ แล้วก็จะรวนประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่ พริกกับกระเทียมลงไปค่ะ พริกแห้งนะคะ โขลกรวมกับกระเทียมค่ะ จากนั้นเราก็จะผัดให้เข้ากันนะคะ เราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ ประมาณสามร้อยกรัมนะคะ เราจะเพิ่มน้ำตาลทรายลงไป แปดช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำปลาลงไปนะคะ น้ำตะหลิว จากนั้นเราก็จะใส่น้ำมันหอยนะคะ แปดช้อนโต๊ะก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มน้ำมันหอยไปอีกนะคะ น้ำมันหอยสี่ช้อนโต๊ะแล้วก็
โคตรเผ็ดเลยอ่ะ
น้ำปลาค่ะ ก็หลิวนะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ แค่นี้ก็พร้อมตักขายได้แล้วนะคะ
อันนี้อะไรนะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสามชั้นผัดพริกแห้งโหระพากรอบของเราแค่นี้ก็พร้อมขายได้แล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิป เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีเมนูอะไรมานำเสนออีกคอยติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ